Happy New Year จ้า โทษนะครับโทษนะครับถือถือถือหน่อยถือหน่อยเลยถือหน่อยถือตอนนี้ถือตรงนี้
ถ่ายวิดีโอใช่ปะ
อ่าครับผมถ่ายวิดีโออยู่
เริ่ม
ต่ำถ้าสูงมันสูงเราลอยช้าปล่อยไปต่ำปล่อยต่ำ
เขากล้องเขากล้องเขากล้อง
บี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 อ้าว
เดี๋ยวมันแต่มันลอยไปจับไว้เลย
บีบีวิดีโอวิดีโออยู่ทางนี้เนาะ
กดเลยกดเลย อุ้ย เอาเลยฐานเลยฐานเลยฐานเลย
ขอให้
มันลอยไปเองจับไว้ก่อนมันลอยไปเอง
รางวัลร้อยห้าสิบสี่ครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายเขาถ่ายวิดีโอให้
ไม่เดี๋ยวมันจะไปกันเดี๋ยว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 กัน
เดี๋ยวมันลอยไปเอง
เดี๋ยวมันจะไปเองแบบเองไงเดี๋ยวมันจะลอยไปเองไง
ไปแล้ว
เดี๋ยวไปตรงโน้นไม่เดี๋ยว
อ้าว
ไม่เดี๋ยวมันจะลอยไปเอง
วิดีโอวิดีโอ อ่ะเธอถือฉันนะ
เอาปล่อยต่ำ
โอ้
อากาศเยอะก่อนปล่อยต่ำปล่อยต่ำจับไปเงี้ยเดี๋ยวมันลอยไปเอง
ใครอธิษฐานเอา
อธิษฐานแล้วท่านเราเอื้อยพวกมันหัวเราเอื้อยเขานะ
ขอให้สิ่งดีๆขึ้นมาทดแทนที่
กดเลยกดเลย
ขอสิ่งดีๆขึ้นมา
ขอให้ความร่ำรวยเข้ามาในปี สองพันห้าสิบสี่ นะครับ เอามือเงินเงินทองไหลมาเทมาเด้อสมหัวเด้อ เอ้ย
ถ่ายให้เลยขอบคุณครับ
ไปไปเบอร์สองสาม
ไปแล้ว
เดี๋ยวมันลอยไปเอง